เย็นวันนี้ครับผมกลับบ้านมากะจะมาเล่น Ragnarok ชิวๆครับมาถึงผมตกใจฮะเมืองล่างพลกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับมีสัตว์ประหลาดมาบุกเต็มเลยผมก็เลยเดินสำรวจเมืองครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้เนี่ยโลกของเราไม่ปลอดภัยแล้วครับโลกของเราต้องการฮีโร่และฮีโร่ของเราที่กำลังมาช่วยนั่นก็คือ Ultraman โอ้โหบอกเลยว่าการ์ตูนในวัยเด็กผมเลยผมคิดว่ากิจกรรมนี้เนี่ยดูแปลกตาดีเมืองเปลี่ยนใหม่แต่ผมติดอยู่อย่างหนึ่งครับเพลงประกอบเป็นเพลง login
เพลงก็มีเยอะแยะนะเอาเพลงคาราบาวมาเปิดก็ได้ที่ซื้อของหรือเปล่าครับตรงนี้ขออนุญาตงมก่อนโมโมโกะไม่ใช่ออโตเมเกอร์อุลตร้าเซเว่นอยู่ไหนครับพี่หาไม่เจออุลตร้าเซเว่นโอเคนะเราไปเริ่ม quest กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปเริ่ม quest ที่มอรอกก่อนละกันนะเห็นบอกว่าต้องไปที่มอรอกก่อนในการเริ่ม start quest นะครับ
ผมก็เลยจะมาทำกิจกรรมปกป้องเมืองครับแต่ตอนนี้มีไข่ใหม่มาด้วยแต่ผมยังไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
และจังหวะนี้เราเปิดไปก่อนเลยทีเผือ5 ฟอง ข้างในมีอะไรไม่รู้ครับจะไม่ได้ดู ปั๊บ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  not for sale cross ultra balloon work ไหมของมันต้องมีแม่นี้ขออนุญาตใส่เลยแล้วกันปั๊บนี่บอลลูนงานเด็กโหและเพิ่งไปงานวัดมาด้วยใช่เลยธีมนี้ตัวนี้เหรอ start quest คุณลุงหรือเปล่า น่าใช่ครับคุณลุงบอกนำทางไป
ผมเดินตามทางโดยที่ผมไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ไหนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันไกลหรือเปล่า
ไกลไหมถามก่อนไม่มีวิงแล้วแม่งชี้ไปถึงไหนเนี่ยมันไม่มีบอกในแมปหรอเดี๋ยวก่อน มันบอกว่าให้ตรงไปนะครับมันไปที่ไหนอะหรือว่ามันไปที่พอนเทล่าบอกผมทีจะบอกว่ามันกำลังแนะนำผมไปพอนเทล่า แล้วผมเข้า warp ปั๊บ แล้วผมกำลังเดินทางไกลไงแล้วผมไม่รู้จุดหมายปลายทางอะแต่ผมก็ยังคงเดินต่อ
ช่วงที่ผมกำลังสงสัยว่ามันนำทางไปถึงไหนกันแน่ก็เจอผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันครับเดินมาส่ง quest
ไม่เหงาแล้วฮะมีเพื่อน
แต่ปกติ quest ที่ผมทำเนี่ยเดินเต็มที่ก็2 map ครับตอนนี้รู้สึกจะเดินมา 3-4 map แล้วยังไม่เจอ NPC เลย
เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือครับ นั่นพอนเทล่า field 8หรือเปล่าวะเนี่ยเส้นทางแบบปลายทางมันคือแบบ PRT field 08 อะ
ผมเดินจนเกือบจะถึงพอนเทล่าแล้วเพิ่งสงสัยว่าปลายทางมันคือพอนเทล่าจริงๆแหละ
ไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมชะตากรรมกูอยู่ข้างหลังอะแค่นั้นแหละไปด้วยกันไปได้ไกลเว้ยแม่งพากูมาพร100%คือแค่กดเข้าเลนอะแล้วเกิดกดออกมาไงแต่ว่าชีวิตมันดูง่ายเกินไปทางที่ทางตรงทางธรรมดามันไม่เหมาะกับเราเว้ยเราต้องเลี้ยวหน่อยเว้ยแล้วถ้าผมเข้าไปปั๊บ นั่นไงไอ้ มันให้กูมาพรเทละเจริญพรมันก็เขียนอยู่นะพรเทล่าฟิล8แต่เอาง่ายๆก็มีเพื่อนร่วมเดินทางอะไปแค่2คนอะอยู่ข้างหลังผมอะ โอเคผมถึงแล้ว NPC ตัวไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงโมโมโกะโอเค
หลังจากได้คุย NPC ตัวนี้เสร็จเนี่ยผมก็เดินตามลูกศรไปเลยครับดูเหมือนว่าเขาจะให้ไปคุยกับ Ultraman เกิดอะไรขึ้นกับพอนเทล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมเป็นหุ่น
Ultraman บอกว่าให้ไปช่วยเหลือประชาชน
ผมไล่คุยกับ Ultraman ทุกตัวเลยครับเพราะว่าหลังจากนี้มันมีลูกศรบอกแล้วผมก็ได้มาคุยกับ Ultraman ทาโร่
ชัวร์ฉันต้องการช่วยโลกของฉัน เฮ้ย เอาวะมาหนึ่งนับหนึ่ง Apologize ขอนับหนึ่ง อือ อัพสองนี่ไงแล้วกู last shot
ปัญหาของการทำ quest นี้คือว่าคุณต้อง last shot ให้ได้ครับถ้าคุณทำ damage เปิดเนี่ยแต่คน last เป็นอีกคนนึงคุณก็ไม่ได้ quest แล้วตอนนี้ผมทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอามาแล้วทำไมแล้วยังไงต่อ เข้ามาแล้วแล้วทำไมแล้วยังไงต่อแล้วจังหวะที่บอสกำลังมาเราจัดไปดิ5 ฟอง ปับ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  เอาเนี่ยบอส
สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าบอสค่อนข้างที่จะโหดครับผมไม่รู้ว่ามือใหม่หรือคนที่ยังเล็กยังน้อยเนี่ยจะฆ่ามันไหวได้ยังไงแต่มันก็มีวิธีอยู่นะครับให้เอาประหลาดลากไปชน Ultraman
สบายสบาย
มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่า Ultraman เขามาช่วยเราครับเพื่อกำจัดปีศาจแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะอะไรขนาดนั้นครับเลือดลดกันนิดเดียวเอง
ปั๊ม กูยิงเองดีกว่า
แต่อย่าลืมนะครับว่าดันเนี่ยมีเวลาจำกัดถ้าเราฆ่าบอสไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ผ่าน quest
คือแต่ว่าก็ถือว่ามันดุเหมือนกันนะเนี่ยมันดุเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ เสร็จแล้ว อุ้ยมาเป็นขบวนแก๊งเลยนะครับโซฟี่อุลตร้าเซเว่น Ultraman แจ็ค Ultraman Ultraman ทาโร่และ Ultraman เอท รวมพลังกันปล่อยพลังขึ้นเตา
หลังจากจบภารกิจนี้เนี่ยภารกิจต่อไปคือเราจะต้องไปเคลียร์ monster ครับซึ่ง monster เนี่ยก็บอกเลยว่าเหมือนเดิมเลยครับเราต้องไป last shot แต่การที่เราเล่นตัวตีไกลเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนเลยครับไม่เหมือน Knight ที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เลย
แต่บีค่าฟอร์แบบทีเผลอปับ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  โอ้โหเกลือจัดเกลือจัดจัด
หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จเนี่ยผมก็จะไปเปิดไข่ครับทีนี้ผมอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยของ rare นั่นก็คือกระเป๋า SSR ครับที่เหลือมันก็จะเป็นของใส่แบบเป็น combo ครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดถึง3ชิ้นเลยถึงจะได้ combo
เนี่ยออสเตด3 XP 15ดอก15ลดการใช้ SP 2% จาก damage อ๋อได้ยิงอ่ะเหมือนแบบเราใส่หมวก SP อ่ะโหเชี่ยคือแบบต้องมีอะครับ3ส่วนอ่ะตีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางเพิ่มอีก 2% SPD บวก1แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยใช้ได้ถึง 22
ผมไม่รอช้าครับมาเมืองแห่งการเออนะฮะมอลล็อกที่ที่เราคุ้นเคย
10,000 Moonstone มูลค่าเกือบ 3,000 4,000 บาทจัดไป 40 ฟองปกติแล้วเนี่ยอัตราการเปิดของเราจะอยู่ที่ 40 ฟองเราจะมาเลย SSR แบบที่เราคุ้นเคยถ้าผมไม่ได้แสดงว่าคือผมต้องไปเหยียบอะไรอะเหยียบไก่เหยียบหมูหรือไปทำอะไรผิดผีอ่ะจัดไป Ultraman 1ส่วนเราต้องการกระเป๋านะครับกับปากนะครับไม่มีคำว่า 1 2 3 ไปเลย 40ปุ๊บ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 หยุดก่อน
สิ่งที่ผมได้เนี่ยเป็นบอลลูนครับแต่ต้องบอกว่าบอลลูนนี้ไม่มี combo เท่ากับว่าเราได้เกลือเต็มๆเลย
พักหายใจหายคอกันหน่อยนะครับขยับมุมหน่อย
ผมตั้งสติแล้วกดต่ออีก20ฟองสุดท้าย
ปุ๊บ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 
ผมตกใจมากที่ว่ามันไม่ได้อะไรเลยจริงๆหรอแล้ววันที่ผมสงสัยผมเห็นใครไม่รู้เดินมาผมเลยเปิดขุด ไอโยโย่
ไอโยโย่มาทำอะไรที่นี่น้อง มาทำอะไรครับ น้องโย่ 40 ฟองเหลือแต่ตูด 4,000 บาทได้บอลลูนซ้ำใหม่กันหนึ่งโอเค 5,600 แล้วจบโอเคไหม 5,600 จบคลิปไม่มีรีรอไม่มีต่อไม่มีเพิ่ม 5,600 จบ 5,600 จบเท่าไหนเท่านั้นไม่มีแล้วหลัง Ultraman ตูด Ultraman ใครจะไปสู้กอบกู้โลกก็ฝากไว้แล้วกันนะผมขอเป็นคนที่โดนเฮียสัตว์ประหลาดเหยียบอะคนแรกเลยเดินออกไปแล้วโดนเฮียไอ้กูดูไม่เชื่อไอ้ตัวไอ้กุ้งอะเหยียบกูตายเลยแล้วมึงก็ไปสู้กับคนอื่นเอาแล้วกันไม่สู้นะ Ultraman อะไรนี่
ผมเติม point เพิ่มอีก 5,000 เพื่อที่จะดึงกล่องอุลตร้าเซเว่นสกอร์แพ็กเกจจริงๆมันดึงแค่แพ็คเดียวก็พอครับแต่ผมดึงมา 2 แพ็คภายในแพ็คเนี่ยก็จะประกอบด้วยไข่10 ฟองแล้วก็จะมีกระเป๋าให้เราเลือก1ใบฮะที่เหลือมันก็จะเป็นเศษที่เอาไว้แลกของ quest นี่ครับกระเป๋าเท่ๆเลยฮะสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ตัวไหน
ต้องตัว7ดิผมเลือกแล้วนะตัว7เอาละผมเลือกเลยขอเลือกอันตราเซเว่นฉันเลือกนาย ออกมาเลยอันตราเซเว่นอ๋อใส่หน่อยดิ
นี่นะครับผมกระเป๋าของ Ultraman โคตรเท่ของมันต้องมีภารกิจของเรายังไม่จบครับยังเหลือไข่อีก20 ฟองจัดไป
ปั๊บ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 ปุ๊บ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 
ดูเผินๆเนี่ยเหมือนผมจะได้ครบแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วบอลลูนยังไม่ใช่อันนี้ครับต้องเป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่ได้บวกอะไร
บอกผมทีว่าขาดอะไรบอกผม ว่าขาดอะไร ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ เท่าเดิม ขาดโป่งของหายากโป่งอันนี้มันโป่งกากนี่เอ้ยถ้ามันมาครบก็จบแล้วเนี่ยมันไม่ครบนี่มันโป่งกากอันนี้นี่โป่งงานเนี่ยงานวัดหนองแขมเนี่ยคนปกติหาปากพี่ดามหาโป่งกูว่ามีอยู่2ลูกนะกระโปงอ่ะ เอามาแทนกันได้ไหมโอเคครับ3 2 1แล้วนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับผมที่เราต้องเปิดกันต่อนะครับเพราะเราเหลือชิ้นเดียวแล้วนะครับคุณผู้ชมจัดไปเลยนะฮะ1โป่ง1คลิกมีอยู่จริงใช่ไหมสิ่งที่เราต้องการนะครับผมก็คืออันตราเซเว่นให้ภาพมันติดตาก่อนเว้ยนี่ให้ภาพมันติดตาก่อนเว้ยจำนะเว้ยจำนะเว้ยอันตราเซเว่นบอลลูนนะเว้ยจำนะเว้ยอันนี้นะเว้ยมีดวงตานะอันนี้มีดวงตามีปุ่มสีเขียวข้างบนนะเว้ยโอเคไหมโอเคไหม ปุ้ง
สิ้นหวังสุดๆครับได้ใบ AB เรากลับมาที่ NPC Ultraman กันดีกว่าครับทีนี้เราได้ costume มาเยอะมากๆเราสามารถเอาไปย่อยแลกเป็นหิน orb ได้ภายในหินเนี่ยบอกเลยว่าคุณสมบัติมันจะเพิ่มเยอะกว่าปกติครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นของ rare สุดๆเลย
บอลลูนปุ้ง ปุ้งจัดไป4ปุ้ง
หลังจากที่เราแลกมาเลยครับก็ต้องลุ้นอีกว่าข้างในเราจะได้อะไรเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่4กล่องสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือพวก ASPD ฮะมันเป็นของ rare ที่หายากมากๆแต่ถ้าได้มาแล้วก็ต้องลุ้นอีกนะครับว่าจะ orb ติดหรือเปล่า
ปุ้ง รักหมดใจ สู้ๆครับ สู้อยู่ครับ แต่ผมเริ่มไม่ไหวแล้วช่วยด้วย ปุ้ง
ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมบอกได้ว่าผมสุ่มหินไม่เคยเจอ SPD เลยฮะไอหิน SPD เนี่ยมันจะฝังอยู่ใน costume เนี่ยแหละครับผมแบบที่คนนี้เขาใส่เลยเนี่ยมันเลยตรงที่ว่ามันเป็นบวก2
โอ้โห คือเดินมาขิงเอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห มึงตามมายันออกโยโย่ ขอบใจมากน้อง
ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าโยโย่มันเป็นตัวซวยแต่ทุกคนดูตอนที่โยโย่ไม่อยู่นี่ครับอย่างเป็นตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลาตอนเช้าครับไอโยโย่มันหลับอยู่ผมซื้อปีกบวก6มา Fighting Spirit จามาตีบวก8ครับเพื่อมาทำ combo กับลูกโป่ง
จัดไป2คลิกให้พ่อแบบง่ายๆ อย่าดื้อนะลูกพ่อ 70% ไป มา โอ้โหแล้วมาดิ แล้วผมมาไงทุกคนเฮียขนลุก แต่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  แต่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  ATK 2 medium แต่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 แป้งตีสุดท้าย จบ
นี่แหละครับตอนที่ไม่มีโยโย่อารมณ์ดีเลยครับขนาดวิทยาศาสตร์เนี่ยเรื่องบางเรื่องยังพิสูจน์ไม่ได้เลยครับเรื่องนี้ก็เช่นกันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละจังหวะนี้พอตกกลางคืนผม off ปีกต่อครับปีกเดิมเลย
Attack Demi-Human 9ไม่เอาเราจะเอาตีบอส20 2ช่อง
ในขณะที่ผมกำลัง off อยู่เนี่ยหางตาผมเหมือนเห็นคนใส่เสื้อแดงทรงผมคุ้นๆ
ดีนะกูจำชุดได้โยโย่ทำเฮีย อิมไม่มีอะไรทำไงวะบอดเปิดไม่ไปฟงไปฟาร์มไงโอ้โหเฮียแม่งเอ้ย อุ้ยอันนี้ ดีปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตีบอส9เลยนะเฮ้ยแล้วก็ตีมนุษย์อีก9ก็คือบอสแลบมานี่ก็ไส้ปิ้นเลยดิใช่ปะอันเนี้ยเอาไปตีบอสแลบอะใช่ไหมสุดเลยนะเว้ยอันเนี้ย
ดูเหมือนเราจะได้ op ที่ใช้งานแล้วนะฮะผมคิดว่าผมเก็บอันนี้ไว้แหละครับเพราะว่ามันใช้ได้แต่ประเด็นคือผมจะใส่การ์ดอะไรดีครับถ้าใส่ Dragon Tail ผมก็รู้สึกว่าเสียดายปีกยังไงไม่รู้ฮะขายต่อลำบากด้วยผมก็เลยเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีทีนี้ผมจะมาเปิดไข่ที่เหลือฮะขอให้ผมหมดและ12 ฟองสุดท้ายถ้าไม่ได้เนี่ย stream ดับเลย
นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11